อาจจะพูดได้ว่านี้เป็นซีรีส์สยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมาเลย และยังเป็นหนังสยองขวัญเรื่องเดียวที่มีเรตติ้ง 5 ดาวได้รับคะแนนโหวตมากในยุคนั้นเลย ในภาพยนตร์เป็นประมาณว่ามนุษย์และปีศาจมีเพศสัมพันธ์กันจึงทำให้กำเนิดทารกปีศาจที่นิสัยเสีย นี่คือภาพยนตร์ที่มีเรื่องชื่อว่า Shedding of a Ghost ในปี 1983 แนะนำให้ทุกท่านรับชมกันหลายๆ คนนะ ถ้าเกิดช็อกมาก็อย่าว่ากันนะ เรื่องมีอยู่ว่าในเย็นวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งกำลังขุดหลุมฝังศพของใครบางคนอยู่ ในขณะนั้นเองชาวบ้านก็วิ่งเข้ามาพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ เมื่อชายชราเห็นดังนั้น เขาจึงรีบวิ่งหนีไป ไม่คาดคิดว่าระหว่างที่วิ่งหนีเขาถูกรถของชาวพีชน จนล้มลงกับพื้น ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์นี้ก็รีบวิ่งออกไปดูทันที แต่น่าแปลกเมื่อชาวพีลงจากรถไปดูแต่ไม่มีใครอยู่ หรือจะเจอผีเข้าแล้ว ชาวพีจึงขึ้นรถและออกจากสถานที่นี้ทันที แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงมาจากด้านหลังดังก๊อกก๊อกกลายเป็นว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพราะชายชราใช้เวทมนต์เพื่อหลบหนีให้หาไม่เจอ แต่การโดนของคาถาอาคมนั้นมักจะกิจเหตุเพศภัยไม่ดีนัก ถ้าเบาก็ป่วยหนักถ้าหนักบ้านจะวินาศเฉาพีไม่เชื่อสิ่งที่ปีศาจพูด หลังจากพานายดงกลับบ้านแล้ว เขาก็ขับรถกลับบ้าน เฉาพีมีภรรยาที่สวยงามมากชื่อไอหลิง วันนี้เขาพาไอหลิงมาทำงานตามปกติ แต่ระหว่างทางโดนเศรษฐีอาป้อง ไอหลิงหันกลับมาและยิ้ม และทำให้อาเกืองเป็นบ้า ภายใต้เสน่ห์ของอาเกืองทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว ฉันเคยดูแล้วดังนั้นฉันขอแนะนำให้ทุกคนดูต้นฉบับ อาบน้ำเสร็จเขาสองคนก็กลับโรงแรมไปพักผ่อน แต่บังเอิญเจอเฉาพีระหว่างทาง เฉาพีไม่รู้ว่าเธอสูงขึ้นไป 2-3 เมตรแล้ว เนื่องจากเขาดูร่างใหญ่อยู่แล้ว เขาจึงเพิกเฉยต่อมันโดยตรง ในตอนกลางคืนเมื่ออาเกืองเล่นจนเบื่อเขาก็ทิ้งไอหลิงไว้ข้างถนน ไอหลิงหมดหนทางและทำได้เพียงโทรหาเฉาพีเพื่อให้เฉาพีมารับเธอ แต่ในขณะที่ไอหลิงกำลังรอเวลาที่เหมาะสม ที่จะพบกับไอ้สองตัวนั้น พวกเขาไม่เพียงแค่ขยับมือและเท้ากับเธอ แต่ยังพาเธอไปที่ตึกร้างอย่างอัปยศ ไอหลิงไม่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้ แน่ใจว่าทุกคนที่นี่เข้าใจในสิ่งนี้ เมื่อชายอีกคนที่กวนไอหลิงล้มลงเสียชีวิต เมื่อคนสองคนเห็นก็กลัวและขับไล่ไป ไม่คาดคิดว่าจะเจอเฉาพีขับรถมา เฉาพีเห็นว่าแปลกแต่ไม่ทันสังเกต แต่เมื่อไปถึงก็ไม่พบภรรยาจึงออกตามหาทั่ว เมื่อเงยหน้าขึ้นเห็นภรรยานอนตายอยู่บนแท่นเหล็ก เฉาพีได้แต่ไปหาตำรวจ ตามที่ตำรวจสืบสวน พวกเขาระบุว่าอาเกืองเป็นผู้ต้องสงสัยรายใหญ่ที่สุด แต่เขาแค่มีความสัมพันธ์ไม่ได้ฆ่าคน จากนั้นตำรวจก็อาศัยการชันสูตรพลิกศพค้นพบ DNA ของคนอื่น จากนั้นเฉาพีก็รู้ว่าน่าจะเป็นรถสีแดงในคืนนั้น ตำรวจจึงส่งตัวสองคนไปสอบสวนทันที แต่อีกสองคนก็ไม่ยอมรับจนกระทั่งพวกเขาเสียชีวิต และได้เชิญทนายมาคุ้มครองพวกเขา ยิ่งเฉาพีคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกขุ่นเคือง และกลายเป็นความเกลียดชังอาเกืองในที่สุด ดังนั้นในตอนกลางคืนเขาจึงไปที่บ้านของอาเกือง เพื่อเตรียมการแก้แค้น คาดไม่ถึงว่าอาเกืองมีทักษะศิลปะการต่อสู้สูงแต่เฉาพีไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ยังไม่ได้รายงานผลข้าศึกขาหักข้างหนึ่ง ในท้ายที่สุดเฉาพีสามารถขอความช่วยเหลือจากหมอผีเท่านั้น แต่การใช้เวทมนต์ล้างแค้น อาจก่อให้เกิดผลเสียได้ แต่เพื่อแก้แค้นการตายของภรรยาของชาวพีเขาไม่เสียใจเลย จากนั้นทั้งสองก็ไปที่หลุมฝังศพของไอหลิง ขุดกระดูกของเธอขึ้นมา ใช้ร่างกายของชาวพีเพื่อดึงดูดวิญญาณชั่วร้าย ทำตามหมอผีเพื่ออวยพรพิธีเริ่มต้น ร่างของไอหลิงค่อยๆลอยขึ้นเป็นควัน ตามด้วยเสียงเอะอะโวยวาย ชาวพีถูกเด้งออกไปทันที วิญญาณภรรยาของเขาถูกอัญเชิญสำเร็จ จากนี้ไปทุกคนที่ทำร้ายไอหลิงจะไม่สงบสุข
灵的人都将不得安宁。
วันนั้นหนึ่งในสองคนข่มขืนขณะกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ก็กลายเป็นหนอนคดเคี้ยวไปมา ในเวลาเดียวกัน อีกคนกำลังกินมะพร้าวและกลายเป็นสมองมนุษย์ แต่เขาก็ยังไม่พบว่าเขากินเข้าไป เมื่อคืนเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น น้ำในถ้วยไหลออกมาเรื่อยๆ เขารีบเทแก้วน้ำลงชักโครก แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าน้ำในห้องน้ำจะหยุดอยากออกไป ตามด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ ในที่สุดชายอีกคนก็เดินตามเสียงระเบิดและวิ่งออกไป อีกด้านหนึ่ง
跟老婆喝酒的时候。
จู่ๆหัวของไอหลิงก็โผล่มาในภาชนะไวน์ฉากนี้ทำให้อาป้องกลัวไปพักหนึ่ง ตอนนี้ศพของไอหลิงอยู่ที่บ้านของ อาจงอหมอผีบอกว่าตอนนี้ไอหลิงกำลังขาดคนสำคัญ ต้องการจูบจากชาวพีเพื่อปลุก โดยไม่คาดคิดวินาทีต่อมาไอหลิงลืมตาขึ้น ซึมซับเข้าสู่ร่างกายของอาเกืองภรรยาของตูมาย ชั่วขณะนี่ไม่ใช่เรื่องสวยเลยอย่าไปสนใจมันเลย จากนั้นตูมายก็เอาไม้ตีอาเกืองและตีอย่างแรง ความเจ็บปวดของอาเกืองนั้นทนไม่ได้ โชคดีที่อาป้องหนีได้ทัน เขาเพิ่งพบว่าตูมายตกอยู่ในความชั่วร้าย เขาจึงไปเชิญหมอผีมา เมื่อเห็นว่าวิญญาณได้เข้าสู่ร่างกายของตูมายนักลัทธิเต๋าจึงไม่สามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ เขาเดาว่าต้องมีผู้วิเศษอยู่เบื้องหลัง เลยได้แต่กลับไปหาพี่ชายให้ช่วยสู้ ขณะเดียวกันผู้แพ้อีกสองคนก็หาอาจารย์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ เขาไม่คิดว่าพิธีกรรมเพิ่งเริ่มต้นเมื่อมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น ในขณะนี้มีลมแรงกระทันหันในห้อง วินาทีต่อมาคนทรงถูกวิญญาณชั่วร้ายของไอหลิงเข้าสิง ฉันไม่ได้ฆ่าคุณ ไม่ต้องเสียคำพูดอีกต่อไป นี่คือพลังของหมอผีฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอ ลูกจะล้างแค้นให้ ลูกจะล้างแค้นให้ สิ่งนี้ทำให้อีกสองคนกลัวและเหงื่อตก โชคดีที่มียันหอกไปหาหมอผี หลังจากทาลงบนใบหน้าเธอก็กลับมาเป็นปกติ ดังนั้นแม้แต่หมอผีที่มีชื่อเสียงก็ใช้ธรรมะไม่ได้ บอกได้แค่สองคนว่าจะไป จากนั้นทั้งสองก็ไปเที่ยวผับเพื่อพักผ่อน เขาบังเอิญจำได้ว่าไอหลิงไม่มีลูกชาย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นตอนกลางคืน วิญญาณชั่วร้ายกลับเข้าสิงน้องสาวของไอ้สารเลว จะไปทำอะไรสุดจะพันนากับเขา พวกเราอย่าใส่ใจเลยนะ ตอนนี้ตอบสนองอย่างรวดเร็วและหมดลง พี่สาวถูกผีเข้าสิงยังวิ่งไล่ตาม ท้ายที่สุดเขาถูกพี่สาวผลักล้มลงและเสียชีวิต และอีกคนก็ถูกแสงดึงดูดเช่นกัน ไปบ้านคนทรงโดยไม่สมัครใจ แล้วนอนทับร่างของไอหลิง พิธีกรรมปีศาจเริ่มขึ้น นี่เป็นหนึ่งในพิธีกรรมมหัศจรรย์10 ประการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซีย เนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ของมนุษย์และปีศาจจึงมีการตั้งครรภ์ของปีศาจ ดังนั้นจึงมีวิญญาณสีน้ำเงินล้อมรอบซากศพของไอหลิง รวมเป็นร่างเดียวเมื่อเสร็จพิธีตามสะดวก นี่ก็หมายความว่าไอหลิงกำลังตั้งครรภ์กับปีศาจแต่ต้องใช้เลือดของชาวพีหล่อเลี้ยง รอจนกว่าปีศาจจะเกิดจึงจะแก้แค้นได้ ตอนนี้หมอผีมากันแล้ว น้องหมอผีเริ่มต่อสู้ทางธรรม เขาเห็นเพียงผู้นับถือและที่เต๋านำถุงขนมออกมาและฉายต่อหน้าหุ่นจำลองของทิว หมายร่างของไอหลิงที่นี่เริ่มเน่าเปื่อย หมอผีถือตะไลและเป่าเบา ฮ่าฮ่านักพรตเต๋าด้านนี้มีลมแรงทันที ทันใดนั้นยันก็บินขึ้น เมื่อเห็นว่าไม่สามารถกู้คืนได้นักพรตเต๋าจึงสวดคาถาทันที เท่านั้นจึงจะแก้ปัญหาได้ เมื่อเห็นรูปแบบถูกทำลายเขาก็ส่งมือสังหารไปทำลายมัน กลายเป็นลูกไฟพุ่งเข้าหานักพรตเต๋าทันที เมื่อนักพรตเต๋าเห็นเข้าจึงเอาบากัวตีกลับ โชคดีที่ตัวกลางสามารถหลีกเลี่ยงได้มิฉะนั้น จะเป็นการยากที่จะรักษาชีวิตไว้ได้ หมอผีโกรธและส่งลูกไฟโจมตี แต่ไม่คาดคิดว่าจะโดนนักพรตเต๋าทั้งสามลูก ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วธรรมะย่อมชนะอธรรม
瞬间融化。
ไม่นานตูไมายก็ตื่นขึ้น คิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ตอนที่ตูไมายกำลังเล่นไพ่นกกระจอกจู่ๆท้องของเธอก็ปวดมาก แพทย์ได้ตรวจสอบและพบว่ามีสิ่งผิดปกติ วินาทีต่อมาท้องของตูไมายระเบิด ปีศาจในครรภ์พุ่งเข้าใส่หน้าหมออย่างรวดเร็ว โชคดีที่ทุกคนช่วยกันจนหมอรอดมาได้ แต่โชคไม่ดีเธอเสียชีวิต กลายเป็นว่าทั้งหมดเป็นเกมของชาวพี หลังจากการตายชาวพีก็มาถึงทางตัน เพื่อการแก้แค้นฉันใช้เลือดทั้งหมดของฉันเลี้ยงทารกปีศาจ ปีศาจใหม่ที่ประสบความสำเร็จถือกำเนิดขึ้น เชาพียังต้องจ่ายราคาหนักสำหรับสิ่งนั้น ไม่นานปีศาจก็กลายร่างเป็นหัวมนุษย์เหมือนปีศาจ เมื่อเห็นอาเกืองกลับมาปีศาจก็ออกเดินทางทันที ในท้ายที่สุดอาเกืองและคนอื่นๆทั้งหมดก็ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น ในห้องมีเพียงหมอและเอทรานเท่านั้นที่โชคดีที่รอดมาได้ ทันทีที่หมอกดกริ่งต่อหน้าสัตว์ประหลาด แล้วเล็งปืนไปที่หน้าสัตว์ประหลาด ในที่สุดก็หยุดเรื่องเลวร้ายทุกอย่างไว้ได้
故事到这里就已经结束，感兴趣的小伙伴可以去看原题。